สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานดอลลาร์ร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนต่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้ครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 17 นะ อันนี้ก็ตอนประมาณ 01:10 น.นะ วันนี้พูดไม่ค่อยชัดเลยไม่รู้เป็นไรนะ วันนี้ก็นะใกล้แล้วนะ วันนี้ก็วันที่ 8 นะ ก็วันนี้ BTC ก็ยืนแถวๆ 44,000 นะมันก็ชักขึ้นชักออกอย่างนี้นะ ขึ้นลงขึ้นลงนะ 43,800 43,900 44,000 แล้วก็ร่วงนะ ตลาดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้นั่นร่วงประมาณ 90% ได้นะ ร่วงแบบรัวๆนะ ทั้งที่ BTC ยืนนะ แล้วคิดถ้า BTC ร่วง 40,000 มันจะร่วงเท่าไหร่นะในตลาดอันนี้สภาพแค่ 40,000 นะ มันอาจจะไม่ร่วงก็ได้นะ ในตลาดก็ที่ร่วงเนี่ยอาจจะรอความชัดเจนว่า มันจะได้หรือไม่ได้นะกับ ETF เนี่ยได้มันอาจจะร่วงมาแป๊บนึงแล้วดีดกลับ ถ้าได้อาจจะพุ่งแรงแล้วค่อยร่วงต่ออะไรหรือจะเฉยๆ อะไรทำนองนี้นะก็หลายคนก็มีหลายทฤษฎีคาดการณ์อะไรมากมายนะ เราก็มาอยู่กับปัจจุบันก่อนแล้วกันนะ <laughs> ปัจจุบันทันด่วนนะปัจจุบันก็ฮอตคอยบน Binance ก็ BNB นี่ก็ยืนแข็งแกร่งใน305นะลบ 0.75 อันดับ 2 BTC 44,100 ยืนแถวๆนี้ Ethereum ก็ 2,240 ลบ 0.22 นะนี่ก็ไม่เปลี่ยนนะ PEOP นะ LE ลบเกือบ 7% Solanium วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะทรง 95 นะ ลบ 1.6% เหรียญ AI ตัวใหม่ 1.5 นะบวก 21% Power นะ Power นี้ก็ร่วงลงมานะ เมื่อวานเกือบจะไปแตะ 0.9 เลยนะ แล้วก็ร่วงลงมา โอ้โห นี่ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะลบ 40% เหรียญ ปั่นรายวันก็ประมาณแนวนี้นะ DEGO นะ 2.57 นะ บอก อันนี้ร้อนแรงจริงๆนะ Step N นะขึ้นจากว่านานกว่าจะขึ้นนะจาก 0.23 ผมก็ถืออยู่นานมากอยู่นะ แตกสองรอบปุ๊บขึ้นเลยนะวันนี้ผมก็ short ไว้ด้วยนะแต่ short ไม่เยอะ short ไว้สนุกสนุกเพราะว่ามันขึ้นแรงนะก็เลย short ไว้ แล้วก็ ARB อันดับ 10 นะ 1.88 กลับมาขึ้นอีกแล้วนะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นเยอะอ่ะ GMT SC AI A MP นะแล้วอื่นๆอันนี้ก็ร่วงแรงอยู่กับ Power นะ มาดู Hot Coin Hot Coin ก็ USM Future เนี่ย GMT นะแล้วก็ตามด้วย STX นะ SSV นะ แล้วก็ ARB นะCoin M Future เนี่ยก็ GMT OP BTC นะ Everest Ethereum นะ TRX แล้วก็ Ethereum ก็จะประมาณนี้คืนนี้นะ ก็แต่ก็ถือว่าร่วงเยอะอยู่นะร่วงมหาศาลเลยนะ โหแดงแบบกำและแดงแบบติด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 กันเลยนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม กระทู้จากโพสจังนะ ก็ใต้คลิปจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสจังกดหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องนะ กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะ เปิดมา 5 ปีถึง6ปี ใครยังไม่สมัครสมัครได้ โอเค Binance ก็มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม OKX วิเทคคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปีกับ 9 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำนะ ก็มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม Gate.io L Bank นะสายเกมโมบ็อกโรลคอยบิทคอยน์เนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่EP หน้านะครับบ๊ายบาย